มีผู้ถามมาว่าอานิสงส์นะแปลว่าอะไรหรือคืออะไร อานิสงส์ก็คือผลแห่งความสุขผลแห่งกุศลแห่งผลแห่งการทำความดี อย่างถ้าเราทำดีเรา อย่างวิบากนี่เป็นผลของการกระทำ แต่ทำดีเนี่ยวิบาก มันส่งผลมามันก็ส่งผลมาดีทำชั่ววิบากก็ส่งผลมาชั่ว แต่อานิสงส์เนี่ยเราทำดีเนี่ยวิบากส่งผลมาดี นะเราก็ได้รับผลดีก็คืออานิสงส์นั่นเองอานิสงส์แห่งการทำความลุยทำความดีก็คือได้รับความสุข นะได้รับความสุขในการทำความดีนั้น นะเรียกว่าเป็นผลดี ผลแห่งความสุข นะอันนี้เป็นคือเขาเรียกว่าอานิสงส์ส่วนวิบากเนี่ยก็คือเราทำกรรมเช่นใด วิบากมันจะส่งผลเราทุบหัวปลาเนี่ยถึงเวลาเราปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติธรรมเจริญสมถะวิปัสสนาเราก็อาจจะเห็นนิมิตปลามาอาจจะปวดหัวขึ้นมาแล้วเราก็ดูไป นะเขาเรียกว่าวิบากมันส่งผลมาทำให้เราเห็นทุกข์ แล้วถ้าเราทำความดีเนี่ยวิบากดีมันก็ส่งผล ก็ส่งมานะสนอง ผลแห่งการความดีก็คือเราได้รับความสุขก็เกิดเป็นผลบุญผลกุศล